ของหนูยิ้มเสร็จแล้วเหรอคะ ว้าวหนูยิ้มหัวใจ อ๋อ มีหัวใจกับพระจันทร์สวยนะ แล้วก็ตุ๊บตับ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 คู่ต่อสู้ ลงยังลงยัง เย้ ยิ้มแย้มชนะ โอ้
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรมบัลโคนีคอร์ทยาร์ดศรีราชานะคะ เราจะมาทำคลิป vs ระหว่างคิดส์คลับ กับเกมรูมอ๋อ เด็กๆชอบอันไหน เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มช่วยตัดสินด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะไปอันแรกคือคิดส์คลับก่อนนะคะ ที่นี่เหมือนจะเป็นระบายสีเด็กๆต้องเงียบๆนิดนึงนะ เพราะมันเป็นห้องแบบใช้สมาธินะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่เหมือนแบบที่ซีไซด์เลยมีพับกระดาษอู้มีปั๊มกระเป๋าผ้านี่เด็กๆสามารถ เอากลับไปที่บ้านได้เลยเหรอคะเฮ้ยน่าสนใจหนูยิ้มหนูแย้มเจ๋งๆ ตรงนี้นะคะ ต่อเป็นเหมือนสร้อยสร้อยแขนอะไรก็ได้นะคะ มีโดมิโนมีระบายสีด้วยนะคะ แล้วก็มีนี่เลยห้องสำหรับดูการ์ตูนอ่ะเด็กๆจะทำอะไรเอ่ย
อยากระบาย
หนูยิ้มอยากระบายสีหนูแย้มนะคะ
ยิ้มอยาก
ปั๊ม
ปั๊ม
ปั๊มกระเป๋าโอเคกลับไปบอกพี่เลย หนูแย้มเลือกที่จะปั๊มกระเป๋านะคะ หนูยิ้มระบายสีนะคะ โอ้จะมีแบบตัวสัตว์ต่างๆนี่ หนูยิ้มระบายสีเหรอคะ อ่าเด็กๆทำเลยค่ะ ใช้ตัวตรงนี้ปั๊มตรงที่ถาดใช่ไหมคะ แล้วก็ไปปั๊มที่กระเป๋าอีกทีนึงเหรอคะ
ใช่ค่ะ เอาอันนี้ปั๊มลงอันนี้
อ่า
ปั๊มกดแรงๆเลยนะคะ
เอาไปแรงๆเสร็จแล้วก็ไปปั๊ม
อ่า
ลองตรงไหนดู อ่าดีเลยนะ
อ่า กดแรงๆได้เลย
โอ้ถ้าถ้าเราอยากถ้าอยากได้เข้มๆมันก็ต้องกดแรงๆแล้วไปซ้ำอีกทีนึง ปั๊มกดลงไปแรงๆ นี่สวยงามค่ะ เวลาเด็กๆปั๊มนะต้องแบบออกแรงเยอะๆเลยพลังทั้งหมดที่เด็กๆมีมาปั๊มเลยนะคะ อ่ะมันจะเป็นชุดอย่างนี้นะคะโอ้น่ารักมากๆ สามารถเอากลับบ้านได้ด้วยนะคะ พอหรือยังคะหนูแย้ม อ๋อโอเค หนูแย้มอย่าลืมนะมันมีด้านหลังถ้าด้านหลังเราปั๊มนี่มันตรงข้างล่างนี่มันจะเลอะไหมคะถ้าไปปั๊มตรงนี้ค่ะ
อ่าเอากระดาษรองนะคะ
อ๋อ แรงๆดูหนูแย้ม ดูหนูแย้ม เอาแม่ปุ๋ยว่าเต็มแล้วนะคะ ไม่มีพื้นที่ที่จะให้ใส่รูปอื่นแล้วนะอ๋อหนูยิ้มอยากทำเหมือนแย้มได้ค่ะ ได้คนละหนึ่งเท่านั้นนะคะกระเป๋าผ้า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยหนูยิ้มเมื่อกี้ระบายสีนะคะ เห็นหนูแย้มทำสวยหนูยิ้มก็เลยอยากทำบ้างนะคะ ยิ้มวันนี้พระจันทร์เหรอคะ ชึบ
ขอรูปพระจันทร์หน่อย
โอ้โหหนูระวังแม่ปุ๋ยว่า เดี๋ยวของพี่อาจจะหักเพราะว่าพลังเยอะเกินค่ะเสร็จหรือยังคะเด็กๆเสร็จกันหรือยัง ของหนูยิ้มเสร็จแล้วเหรอคะว้าวหนูยิ้มหัวใจ อ๋อมีหัวใจกับพระจันทร์สวยนะโอเคค่ะไปได้เก็บให้เรียบร้อยค่ะเก็บด้วยนะคะหนูแย้มเสร็จหรือยังคะของแย้มโชว์ชึบตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราก็เราก็ เอาออกไป กลับบ้านได้เลยนะคะ
ในนี้มีแค่นี้เหรอ
ไหนคะตรงนู้นก็มีด้วยค่ะขอบคุณค่ะพี่ด้วยนะ
หมดนี่เลยเหรออันนี้พ่อจะเอาไหม
นี่หนูแยะหนูยิ้มระบายสีเอากลับไประบายต่อก็ได้นะคะเราทำถุงถุงผ้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อโซ่นี่ที่พี่ปักอ่าพี่ปักให้นะคะเด็กๆขอบคุณค่ะหรือยังมาขอบคุณค่ะด้วยนะคะขอบคุณค่ะหนูแย้มอ่าต่อเลยมีรูปหัวใจด้วยนะคะแล้วก็มีรูปแบบเป็นโค้งๆตรงนี้มันรวมกันเลยค่ะอ๋อต่อแบบเป็นเส้นยาวๆทั้งหมดเลยเหรอคะสร้อยคอเป็นกำไลหนูแย้ม หนูแย้มมัวแต่ดูการ์ตูนอ๋อการ์ตูนจอใหญ่มากเลยนะคะนี่ต่อเร็วต่อเลยต่อเลยต่อถึงไหนแล้วหนูยิ้มต่อถึงไหนแล้วเมื่อกี้พี่บอกว่าเราสามารถต่อโซ่ตรงเนี้ยเป็นสายคล้องแมสได้เลยนะใครจะเอาสายคล้องแมสบ้างใครจะทำหนูแย้มด้วยเหรอคะหนูยิ้มด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะต่อหนูแย้มจะโอ้โหหนูแย้มแบบไม่เหมือนไม่เหมือนหนูยิ้มนะหนูแย้มเขาจะเป็นสีเดียวกันเลยนะส่วนหนูยิ้มนะคละสีนะนี่คละสีคละสีอ่ะต่อต่อจนเสร็จเลยค่ะต่อจนเสร็จเลยบรรยากาศนะคะก็จะเป็นแบบนี้เป็นห้องแบบโล่งๆแบบนี้นะคะแบบเงียบสงบนะคะเด็กๆสามารถมาฝึกสมาธิที่นี่ได้นะคะส่วนใครที่อยากจะดูการ์ตูนก็มานั่งตรงนี้ดูการ์ตูนได้นะคะมีเด็กแอบมองการ์ตูนเลยมีเด็กแอบมองการ์ตูนเลยเดี๋ยวไม่เสร็จนะเร็วเร็วอ๋อเป็นตัวตรงกลางให้ตรงกลางอีกรอบนึงเหรอคะน่ารักอ่ะเอาแทนเลยลองใส่อ่ะลองลองนี่คล้องแมสตัวเองสิคะอ่าลองได้ป่ะไปแล้วนะชึบคล้องข้างหลังสวยมากเลยอ่ะหนูแย้มเดี๋ยวอันเก่าออกเลยไหมเดี๋ยวปุ๋ยเอาออกให้นะอันเก่าออกนะชึบยืนขึ้นดูยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขอดูหน่อยค่ะขอดูหน่อยหมุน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 ว้าวดูหนักไปไหมถ้าอย่างเงี้ยย้ายมาข้างหน้านิดนึงก็ได้ค่ะเหมือนหย่อนออกมาข้างหน้านิดนึงอย่างเงี้ยนี่สวยเอามาห้อยข้างหน้ากลายเป็นสร้อยคอได้เลยนะเนี่ยนี่ของหนูยิ้มนะสวยงามมากๆเลย
อืม
เย้เรียบร้อยยังคะหนูยิ้มอ่ะหมุนหมุนข้างหลังหน่อยข้างหลังหน่อยนี่เดี๋ยวปุ๋ยให้ดูใกล้ๆนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะไม่หนักเลยหนึ่งสองสามโอ้โหสวยงามมากๆเลยพอหรือยังคะเดี๋ยวเราจะไป
พอแล้ว
เล่นเกมที่ห้องเกมรูมกันนะคะอ่าเดี๋ยว
เหลือ เหลือ
ทุกคนตัดสินหน่อยนะว่าทุกคนชอบตรงโซนไหนนะคะเดี๋ยวให้หนูยิ้มแย้มช่วยบอกด้วยนะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปห้องเกมรูมเลยเรามาถึงแล้วนะคะเกมรูมค่ะว้าวแค่เห็นก็น่าเล่นแล้วนะคะสีสันสดใสมากๆเลยสวมรองเท้าเข้าไปเลยเหรอคะมาเลยโอ้ตรงนี้มีเกมอันนี้ด้วยนะเกมเตะฟุตบอลมีเกมแบบอ๋อตรงนี้ทางนะคะเป็นเหมือนชุด โอ้
โดยที่ตัวเองต้องจับเครื่องนี้นะ
มีสนุกเลยนะ
โซ่จะเป็นตัวเหลือง
แล้วตรงนู้นมันเหมือนแตะแตะไฟออกตรงไหนก็แตะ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 
แย้มเป็นตัว
แล้วตรงนี้นะคะ
ตัวฟ้า
ตรงนี้ก็เป็นเหมือนเนี่ย มีแผนนี่นี่ตรงนี้ให้แล้วก็ตุ๊บตับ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 นี่คู่ต่อสู้ไหนอะลูกบอลอยู่ไหนเอาเฮ้ยจะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว หนูยิ้มหนูแย้มเป็นสีอะไร
เย้
เย้ใครชนะ
หนึ่งศูนย์
ใครชนะใครชนะ
พร้อมเริ่ม
อ้าวพ่อบอมชนะ
นี่ไงตัวเองเนี่ยฝั่งนู้นต้องอยู่นู่น
ต้องเริ่มจากนี้ก่อน
ฝั่งนู้นต้องอยู่นู่น
อ่ะ นี่หนึ่ง
ไม่ศูนย์อยู่
เอาศูนย์อยู่ เอาลูกบอลวางตรงกลาง
อ่ะ
หนูแย้มกับหนูยิ้มสีน้ำเงินพ่อบอมสีเหลือง
เป็นสีฟ้าเออ
เตะไม่ได้อะ
เอาแล้วเอาแล้ว ไหน
ว้ายยิงตัวเอง
เย้ ยิ้มแย้มชนะ
ยิงตัวเองเฉย
หมดแล้วเนี่ยโอ้ยเกือบเกือบเข้าเกือบเข้า
ขยับเข้าขยับออกนี้ได้
ขยับเข้าขยับออก โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีหมุนหมุน หมุน ดู ลูกบอลอยู่ตรงกลางไป ไปไหนแล้ว เฮ้ยเกือบเข้า ลูกบอลใครตามลูกบอลทันบ้างทุกคนเห็นลูกบอลกันไหมใครได้ลูกนี้ไปคนนั้นชนะใครได้ลูกนี้ไปคนนั้นชนะเพราะว่าตอนนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าได้ลูกนี้ไปก็จะสองหนึ่ง ลงยังลงยัง ยิ้มแย้มชนะ ไปเลย
วันนี้เล่นฟรีเลยนะไม่ต้องหยอดเหรียญเลย
ต รงนี้นะคะห้องเกมรูมนี้ฟรีนะคะขอแค่ทุกคนมาพักที่บัลโคนีคอร์ทยาร์ดนะคะ
อ่าเล่นอันเดียวเริ่ม เติมเติมโอ้โหเร็ว
ดูดู
โอ้
โอ้ เกินไป เอาแล้วทุกคนเห็นไหม เย้เข้าไปแล้วเอาแล้ว
เออ
เย้
เอาตัดสินตัดสิน
ตัดสินตัดสิน
ตัดสิน
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเย้
เฮ้ย อย่าง
ต่อไป ตรงนี้เล่นยังไงคะคือ
เดี๋ยวก่อน ก็คือแข่งกัน
เอามือกดปุ่มที่มันมีไฟออกนะเอาแล้วดูดูขึ้น
อ้าว เริ่ม นี่ดูคะแนนดูคะแนน
ดูคะแนนดูคะแนนรันขึ้นหนูยิ้มกดสีฟ้าหนูแย้มกดสีแดงเอาแล้ว ไฟขึ้นตรงไหนเอามือไปกด
กดที่มีสีกดที่มีสี
กดที่มีไฟขึ้นนะ ดู ไฟอยู่ไหนไฟไหนไฟรัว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 ไฟไหนเอาแล้ว จุดจุดเย
หมดเวลา หนู้แย้มชนะ
สีแดงชนะหนูแย้มชนะนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มเป็นคู่กันแล้วพ่อแข่งกับพ่อบอม
อ่า ไปแล้ว เร็ว เร็ว เอาบ้าง เร็ว เอาบ้าง เร็วไฟขึ้นที่ไหน เร็วตัวเองมีสี่มือแล้ว ดู ดูรัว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  รัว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  เยี่ยม โอ้
ทำไมหนึ่งยิ้มแย้มคะแนนน้อยจัง
เออทำไมยิ้มแย้มได้น้อยค่ะมันค้างแน่เลยไม่ขึ้นหรือเปล่า
อ่าปิดฝั่ง
พ่อบอมได้สองร้อยสามสิบเลยอ่ะยิ้มแย้มได้ห้าสิบแปดเองอ่ะ
แต่ยิ้มแย้มเลย อย่ากดมั่วละกัน
อ่ะ
เออ
พ่อบอมพ่อบอมใช้มือเดียว
ไม่ค่ะ บางครั้งคือถ้าเรากดผิดคะแนนอาจจะลดก็ได้นะ
ใช่พ่อบอมจะใช้มือเดียวนะมือมือข้างขวา
อ่าเตรียมตัวพร้อมไป ไปเลยอุ้ยสูสีสูสีสูสีคะแนนสูสี ยิ้มต้องเล่นมือหน่อยยิ้มแย้มต้องเล่นมือหน่อย เดี๋ยว
มือเดียวมือเดียวปวดแขนแล้วเนี่ย
เมื่อยเมื่อย เอาแล้ว ถ้าเราใช้อีกมือหนึ่งก็ได้นี่แต่มือเดียวเอามือ ไม่ใช่หมายถึงว่าใช้เปลี่ยนมืออะเปลี่ยนมืออะ
เออจริงด้วย
เปลี่ยนมือ แล้ว เย้ ยิ้มแย้มชนะโอ้ยกลับมาเล่นเกมฟุตบอลกันต่อ เย้ ใครชนะ
ศูนย์เหมือนเดิม
เอาแล้ว
ไม่ถนัดตัวนี้บอกแล้วไงไม่ถนัดตัวนี้มาก
เอาไปแล้ว หนูแย้มอยู่ อยู่โกเลยอันนี้คือโกเลยอันนี้คือตัวโกหรือว่ากองหลังกองหลังเหรอไปแล้วไปแล้วนี่ นี่เย้
หนึ่งศูนย์
ศูนย์สิ
นี่นี่ นี่ โอ้โหหนูแย้ม ไม่ใช่แล้วอันนั้นหมุนไปเรื่อยแล้วดูดู ดูนักกีฬาหมุนติ้วติ้วติ้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกลับมาเล่นอันนี้แล้วหนูยิ้ม
มาจะเล่นกับมัน
ได้ค่ะ
ยังชอบขอเล่นหน่อย
นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงพี่รอบรอบต่อไปหนูแย้มรอบต่อไปค่ะ นี่ คือโอ้ ตกไปแล้ว อุ้ยยังเหรอ ดูนะ โย้ยเราต้องตีเราต้องตีลูกสีแดงให้เข้าให้เข้า ให้เข้าช่องของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะนี่ นี่ นี่ เอ้ยนี่ นี่นี่ โอ้ย ให้รอดให้รอดให้รอดเย้ หนูยิ้มชนะไปแล้วสนุกสนานมากๆเลยนะคะกับ ห้องเกมรูมนะคะสำหรับใครที่มาพักที่บัลโคนีคอร์ทยาร์ดศรีราชาก็มาเล่นได้ฟรีๆเล่นได้ไม่จำกัดรอบนะคะเล่นกี่รอบก็ได้นะคะตรงนี้นะคะหนูยิ้มชอบเกมรูมหรือคิดคลับ
เกมรูม
เกมรูมคิดคลับไม่ชอบหรอคิดคลับเราได้ของกลับบ้านนะเลือกไม่ถูกเลยใช่ไหม เลือกหรือว่าชอบทั้งสองอัน
ทั้งสองอัน
ชอบทั้งสองอันโอ้โหเดี๋ยวไปถามหนูแย้มกันนะหนูแย้มชอบเกมรูมหรือคิดคลับครับ
ชอบอะไรคะ
สอง
ชอบอะไรนะ
ทั้งสอง
ทั้งสองเลยตัดสินใจไม่ได้นะคะเพราะว่าสนุกทั้งสองอันนะคะแล้วน้องๆล่ะคะใครที่ทางบ้านที่ดูคลิปนี้อยู่ชอบคิดส์คลับหรือว่าเกมรูมมากกว่ากันหรือว่าชอบทั้งสองอันเลยคอมเมนต์มาบอกได้ที่ Facebook ของแม่ปุ๋ยนะคะเพราะว่าคอมเมนต์ใน YouTube ไม่สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย